ครั้งหนึ่งเพื่อนของข้าเคยเล่าเรื่องตำนานมังกรสองพี่น้องให้ข้าฟัง ฝ่ายพี่คือมังกรแห่งลมเหนือ ส่วนฝ่ายน้องคือมังกรแห่งลมใต้ เมื่อทั้งสองอยู่ร่วมกัน จึงเป็นสันติและสมดุลบนสวรรค์ วันหนึ่งมังกรสองพี่น้องได้ถกเถียงกันว่าใครจะเป็นผู้ปกครองโลก จากการถกเถียงกลายเป็นการต่อสู้สะเทือนลั่นทั่วท้องนภา มังกรแห่งลมใต้เป็นฝ่ายชนะ และผลักไสผู้เป็นน้องลงสู่พิภพนำหายนะมาสู่ผืนปัตตภี มังกรแห่งลมใต้ได้รับชัยชนะ กาลเวลาทำให้เขาได้รับรู้ว่าความโดดเดี่ยวเป็นอย่างไร เมื่อประจักษ์พยานการต่อสู้ได้กลายเป็นเถ้าธุลี หลายปีหลังจากนั้นมังกรได้ปลดปล่อยความโศกเศร้าสู่โลกที่ขัดแย้ง จนเกิดความวุ่นวายปั่นป่วนทั่วปฐพี จนกระทั่งวันหนึ่ง ชายพเนจรได้ผ่านทางมาก็ถามมังกรว่า โอ้ท่านเทพมังกร เหตุใดท่านจึงหวาดระแวงเช่นนั้น มังกรได้ตอบเขาว่าเพื่อไขว่คว้าหาพลังข้าได้สังหารน้องชายของข้า แต่พอไม่มีเขาข้าก็ไร้ซึ่งพลัง ชายพเนจรกล่าวว่าบาดแผลนั่นท่านเป็นคนสร้างมัน บัดนี้ท่านต้องรักษามันเอง เดินด้วยสองขาเช่นข้า ละเว้นการฆ่าฟัน และจากนั้นท่านก็จะพบสันติ เจ้าไม่ใช่มือสังหารคนแรกที่ส่งมากำจัดข้า และเจ้าก็ไม่ใช่คนสุดท้าย
ท่านกล้ายิ่งนะกล้าบุกฐานชิมดะถิ่นของศัตรูเจ้า
ที่นี่เคยเป็นบ้านของข้า อาจารย์เจ้าไม่ได้บอกหรือว่าข้าเป็นใคร
ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นใครฮันโซ และข้ารู้ว่าเจ้ามาที่นี่ในวันเดียวกันของทุกปี เจ้าเสี่ยงมาที่นี่เพื่อเคารพศพคนที่เจ้าฆ่าไปกับมือ
คนอย่างเจ้าไม่มีสิทธิ์รู้เรื่องของข้า
ข้ารู้ว่าเจ้าคอยพร่ำบอกตัวเองว่าน้องชายของเจ้าขัดคำสั่งสำนัก และเจ้าก็จำต้องสังหารเขาเพื่อรักษากฎ คิดว่านั่นคือหน้าที่ของตัวเอง
มันเคยเป็นหน้าที่ของข้า และภาระของข้า แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าข้าไม่ได้ให้เกียรติเขา เฮ้ย
เจ้าคิดว่าเกนจิน้องชายของเจ้าจะพอใจกับธูปเทียนพันนี้เหรอ การเคารพมันต้องลงมือทำไม่ใช่สักแต่พูด
เจ้ากล้าสั่งสอนข้าเรื่องเกียรติงั้นเหรอ เจ้าไม่ควรเอ่ยนามของเขาด้วยซ้ำ
竜が我が敵を食らう。竜神の剣をくれ。
มีแต่ตระกูลชิบะดะเท่านั้นที่ควบคุมปานมังกรได้ นี่เจ้าเป็นใคร ลงมือสิ ฆ่าข้าซะ
ไม่ ข้าจะไม่มอบความตายอย่างที่ท่านปรารถนา ชีวิตของท่านยังมีจุดหมายอื่นให้ท่านค้นหาอยู่ ท่านพี่
ไม่นะ ทำไมกัน น้องชายของข้าตายไปแล้ว เก็นจิ มังกรได้รับคำชายพเนจร และเป็นครั้งแรกที่เขามองเห็นโลกอย่างชัดเจน และเขาได้กลายเป็นมนุษย์ ชายพเนจรได้เปิดเผยว่าตนคือน้องชายที่ตายไปแล้ว และเมื่อทั้งสองได้พบกันจึงสร้างสมดุลขึ้นมาอีกครั้ง ทำไมเจ้าถึงกลับมา
ข้าได้ยอมรับในสิ่งที่ข้าเป็น และข้าได้ให้อภัยท่าน ถึงเวลาที่ท่านต้องให้อภัยตัวเอง โลกใบนี้เปลี่ยนไปอีกครั้งฮันโซ แล้วมันถึงเวลาแล้วที่พวกเราต้องเลือกฝ่าย
ชีวิตจริงมันไม่เหมือนตำนานที่ท่านพ่อบอกพวกเรา เจ้านี่มันโง่เขลายิ่งนักที่เชื่อในความหวัง
ข้าจะโง่อย่างที่ท่านว่า ที่เชื่อว่ายังมีความหวังหลงเหลืออยู่ในตัวท่าน แต่ข้าก็ยังเชื่อ คิดให้ดีท่านพี่